สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ช่องปาปิรันยา ชาแนล ครับ หรือว่าสร้างป่าพีทีเซอร์วิสครับ พี่น้องครับมื้อนี้ผมก็สิพามาเบิ่งรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟินนะครับรถบังลมสไตล์ครอบครัวนะครับเด้อ อีกสีหนึ่งสีใหม่ล่าสุดเพิ่งมาลงรถหมาดๆเลยครับ เป็นสีแดงเลือดนกนะครับ เป็นสีแดงเลือดนกนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีเงานะครับเด้อ เป็นสีเงานะครับ สีเงาแต่ไม่ใช่สีแดงสดนะครับเป็นสีแดงเลือดนกนะครับ ครับ ตัดเด็กคอนโซลสีเทานะครับ คอนโซลสีเทาแต่ว่าคอนโซลนี่เป็นคอนโซลสีดำนะครับ เนี่ย เป็นตัวสตาร์ทมือล้อแม็กครับ แต่ตัวนี้ยังบ่เป็นตัวท็อปนะครับ เป็นเบรกธรรมดาบ่ได้เป็นเบรก ยู บี เอส นะครับเด้อ สีใหม่ล่าสุดเพิ่งมาลงรถเลยครับ ผมก็เลยจับมารีวิวมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง นะครับ สติกเกอร์ก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับ บ่ได้เป็นโลโก้ สาม ดี คือตัวท็อปนะครับ เป็นตัวหนังสือสีดำนะครับตัดด้วยแถบสีดำนะครับ คำว่า หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ ก็จะเป็นสีเทาครับ เข้ากันกับตัวรถครับเดี๋ยวเบิ่งภาพรวมๆ นี่ ท่อไอเสียครับมากับแผงกันท่อขนาดใหญ่นะครับเด้อแบบทูโทนสีดำกับสีเทานะครับเนาะ นี่คือมิติของตัวรถขาวๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมสิพาเบิ่งด้านหน้ารถครับ นี่คือด้านหน้าของตัวรถ ยามาฮ่า Finn หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ ครับสีแดงสีใหม่นะครับเนาะ ไฟหน้าไฟเลี้ยวไฟรีเป็นแบบหลอดฮาโลเจนนะครับเด้อ เป็นแบบหลอดฮาโลเจนนะครับ ในส่วนของล้อหน้านะครับ เป็นล้อแม็กหาแฉกหรือว่าหาก้านนะครับเนาะสีดำ มากับยางแม็กซีดนะครับแบบมียางในนะครับเด้อ ขนาดของล้อหน้ากับเป็นขนาดเจ็ดสิบ ทับเก้าสิบ สิบเจ็ดนะครับ ตัวนี้ยังเป็นยางแบบมียางในอยู่ มากับจานดิสเบรกหน้าครับ ขนาดสามร้อยมิล แล้วก็ปั๊มเบรกหนึ่ง pot นะครับ สีดำ โช้คหน้ากระบอกสีเทาครับ เป็นแบบ telescopic ซับแรงด้วยน้ำมันครับผม ในส่วนของระบบกันสะเทือนหน้านะครับเด้อ ในส่วนของล้อหลังนะครับ ในส่วนของล้อหลังก็จะเป็นแม็กหาการสีดำเพื่อนครับ มากับยางแม็กซีด ขนาด แปดสิบทับเก้าสิบ สิบเจ็ด แบบมียางในกันครับ ระบบเบรกหลังก็จะเป็นดรัมเบรกครับ หน้าดิดหลังดำครับผม ระบบกันสะเทือนหลังเป็นแบบ unit สปริงแบบโช้คคู่ครับ มาพร้อมกับสปริงโช้คสีดำ สวยตัดกันกับล้อดีครับ แดงดำอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งด้านท้ายของตัวรถครับ ในส่วนของด้านท้ายของตัวรถไฟท้ายไฟเบรก เป็นขนาดใหญ่นะครับ สามารถมองเห็นชัดเจนในตอนกลางคืนนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาแยกชัดเจน ยังเป็นระบบหลอดแบบฮาโลเจนนะครับเนาะ ตัวนี้ยังว่าเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับเด้อเป็นหลอดฮาโลเจน เป็นทั้งไฟท้ายไฟเบรกไฟเลี้ยวนะครับ นี่ในส่วนของด้านหลัง อ่าบังโคลนหลังแบบสีดำนะครับ มีกันดีดมาพร้อมครับบ่ต้องห่วงว่ามันสิมีดีด พร้อมกับบังโซ่สีเทาด้วยครับทางนี้ บังโซ่สีเทาเขากับตัวรถตัดกันกับสีดำแดงครับ อ่ะในส่วนของเครื่องยนต์นะครับเนาะ ในส่วนของเครื่องยนต์ก็จะเป็น หนึ่งร้อยสิบห้า ซีซี นะครับ ระบายความร้อน ด้วยอากาศ สอง วาล์วนะครับ แบบ Single Overhead Camshaft หนึ่ง ลูกสูบ นะครับ ในด้านของเครื่องยนต์นะครับเด้อ นะครับ ในส่วนของตัวนี้ก็ยังเป็นแบบไม้สายอยู่นะครับเนาะ เป็นไม้สายนะครับ นี่คือด้านข้างด้านซ้ายของตัวรถครับ สวยงามเลยทีเดียวครับสีนี้ เบาะก็เป็น two-tone นะครับดำเทา มาเพาะมาพร้อมกับเหล็กกันตกสีดำนะครับ งามหลาย อ่ะผมสิพามาเบิ่งในส่วนของ สวิตช์ควบคุมกับเรือนไมล์ครับ สวิตช์ด้านซ้ายก็สิมีไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวแต่ เป็นมาตรฐานของโรงงานอยู่แล้วนะครับ ด้านขวาก็จะมีสวิตช์สตาร์ทมือ นะครับ ในส่วนของบังลมด้านในนะครับ นี่ตัวนี้ก็มีช่องเก็บของอยู่หน่อยนึงครับ ใส่ได้ประมาณ สี่ร้อยซีซีนะครับ หรือว่าขวดน้ำ ประมาณขวดน้ำขวดน้อยๆขวดหนึ่งครับอ่ะ กุญแจก็เป็นแบบ multifunction ครับ เปิดสวิตช์เปิดบอล็อกคออยู่นี่เบิดนะครับ รวมกันอยู่ในที่ที่เดียวนะครับผม เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่ง ในส่วนของเรือนไมล์เนาะครับเนาะ ในส่วนของเรือนไมล์เปิดสวิตช์ขึ้นก็สิมีไฟเตือน ด้านซ้ายมือเลยก็จะเป็นไฟเตือนแบตเตอรี่ สีเขียวก็เป็นไฟบอกเกียร์ว่าง แล้วก็ไฟสีส้มที่ขึ้นมา ระดับไปภายในห้าวินาทีก็เป็นไฟบอก ปัญหาของเครื่องยนต์นะครับ ไฟเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาแยกกันชัดเจนเนาะครับเนาะ บอกสัญญาณไฟว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาบอกกันชัดเจนนะครับ แล้วก็ เกบอกความเร็ว นะครับ นี่ครับ เกบอกความเร็วก็เป็นยังเป็นแบบเข็มอยู่นะครับเนาะ ยังมันเป็นดิจิตอลนะครับเด้อ แล้วเกไต่ลงมาเป็นเกวัดน้ำมันนะครับ บอกตำแหน่งเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่ชัดเจนนะครับเนาะ แล้วก็มีสัญญาณไฟสูงนะครับ ในเรือนไม้ของจักรยานยนต์ Yamaha Finn หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ นะครับเด้อ ภาพอาจสิจะซ่อนสะท้อนแสงไฟยังน้อยนะครับ นี่ครับ อยู่คอนโซลนี่ก็สิมีป้ายเตือนนะครับ ป้ายเตือน ในส่วนของใต้เบาะครับผม ใต้เบาะก็สิมี U-box นะครับ มี U-box สามารถใส่ของได้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นถังน้ำมันครับ นี่ นี่ครับ มีถังน้ำมัน ความจุของถังน้ำมันก็อยู่สี่ลิตรนะครับเด้อ รุ่นนี้จุน้ำมันได้สี่ลิตรครับผม ในส่วนของข้างในใต้เบาะตัวนี้ก็จะมีสมุดรับประกันคู่มือการใช้งาน แล้วก็ ป้ายบอกว่า อ่าควรใส่น้ำมันเครื่องรุ่นใดยี่ห้อใดนะครับเนาะ แล้วก็มีเครื่องมือมาจากโรงงานให้สองชิ้นนะครับ สีสันสดใสงามบ่ครับ รุ่นนี้ยามาฮ่ารับประกันห้าปีนะครับเด้อไม่จำกัดระยะกิโลนะครับ ขอเพียงแค่ท่านเข้าเช็ครถตามระยะที่บริษัทกำหนดนะครับ รับประกันห้าปีครับ สีสันสดใสเลยทีเดียวครับ เป็นสีแดงเลือดนกนะครับเนาะ ตัดด้วยคอนโซลเทา เบาะก็เป็นทูโทนเทาดำครับ มาพร้อมกับล้อแม็กสีดำทั้งหน้าและหลัง อ่ะ ผู้ใดสำหรับ ผู้ใดที่มองหารถครอบครัวแบบประหยัดน้ำมันเนาะครับเนาะ นี่คือตัวเลือกหนึ่งครับ รถจักรยานยนต์ Yamaha Finn หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ นะครับ สวยงามประหยัดน้ำมันเลยทีเดียวครับ อ่ะผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป เดี๋ยวรุ่นต่อไปมีรถสีใดมาลงรุ่นใดมาลง นะครับ ผมก็สิเอามาถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อครับเด้อ เอาเบิ่งแล้วก็กดติดตามให้แหน่เด้อครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ สวัสดีครับผม